สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมไทยๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือทับทิมกรอบอัญชันนมสดค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เพื่อนๆได้ยินเลยตามชื่อเลยก็คือเราจะใช้นมสดแทนน้ำกะทินะคะ ก็จะทำให้เมนูของเราวันนี้เนี่ยมีความเบาแล้วก็หวานนุ่มกว่าตัวกะทินะคะ รับประทานง่ายหากใครไม่ชอบรับประทานอะไรเลี่ยนๆเนี่ยเมนูนี้เหมาะมากๆเลย วัตถุดิบนะคะก็จะมีดอกอัญชัน 20 ดอกค่ะ เป็นดอกอัญชันสดแบบนี้นะ เราจะเอามาทำสีให้ตัวทับทิมกรอบของเราค่ะ แห้ว 120 กรัม น้ำสะอาด 150 มล. ค่ะ แป้งมันครึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำตาลวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาล 2 ตัวเลยนะคะ เป็นน้ำตาลทรายกับน้ำตาลมะพร้าว แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ตามชอบ อันนี้เราไม่กำหนดอัตราส่วนให้นะคะ กลิ่นมะลิประมาณ 1/4 ช้อนชา แล้วก็นมสดรสจืดค่ะ ประมาณ 200 มล. ค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากทำสีก่อนนะคะ นำน้ำเนี่ยมาต้มให้เขาพอร้อนๆเดือดๆแบบนี้นะคะ พอน้ำเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็ใส่อัญชันลงไปค่ะ อัญชันที่เราเก็บมานะคะ เราล้างให้เขาสะอาดดีแล้วนะคะ ล้างเอาฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกออกค่ะ อันนี้เป็นอัญชันที่ปลูกอยู่ริมรั้วบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีสารเคมีอย่างแน่นอนเลยค่ะ ใส่ดอกอัญชันลงไปแล้วนะคะ เราก็ต้มต่อไปค่ะ คนเล็กน้อยได้ค่ะ แล้วก็รอจนกว่าตัวอัญชันน้ำอัญชันของเราเนี่ยจะมีสีเข้มขึ้นนะคะ ตอนนี้น้ำอัญชันของเราก็เป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตากรองเอาแต่ตัวน้ำออกได้เลยค่ะ เมื่อเราทำสีของ ตัวทับทิมกรอบเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนื้อในกันค่ะ ข้างในของทับทิมกรอบเนี่ยก็จะเป็นแห้วนะคะ นำเขามาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าแห้วชิ้นไหนมันใหญ่ เราก็จะหั่นเป็น 6 ชิ้น แต่ว่าถ้าชิ้นไหนเป็นชิ้นเล็กๆพอดีๆแล้วเนี่ย เราก็หั่นเป็นแบ่งเป็น 4 ชิ้นค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นแห้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำถ้วยอีกใบหนึ่งมาค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่แห้วกับสีกันค่ะ แต่ว่าอัญชันของเราวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีกลิ่นแล้วก็รสชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะขอใส่กลิ่นมะลิลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำอัญชันลงไปค่ะ คนให้กลิ่นกับตัวน้ำอัญชันเนี่ยเขาเข้ากันดีนะคะ ทับทิมกรอบของเราจะได้มีกลิ่นที่หอมสดชื่น เวลารับประทานเนี่ยก็จะทำให้เราสดชื่นไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าหากใครไม่มีกลิ่นจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกค่ะ จากนั้นเราก็จะนำแห้วที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยลงไปแช่ในน้ำอัญชันเลยนะคะ ใช้ช้อนหรือว่าทัพพีก็ได้นะคะ กดๆให้แห้วของเราเนี่ยจมลงไปในน้ำอัญชันให้ท่วมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งเอาไว้ประมาณ 20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำตัว แห้วของเราเนี่ยขึ้นออกจากน้ำอัญชันนะคะ แล้วก็นำเขามาคลุกลงในแป้งมันค่ะ คลุกเคล้าให้แป้งมันเนี่ยเคลือบทั่วทั้งตัวแห้วดีนะคะ เมื่อเราคลุกเคล้าจนเขา เข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็จะพักตัวแห้วเอาไว้ในแป้งมันเนี่ยประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้แป้งมันเนี่ยเขาเกาะแห้วให้แน่น แล้วก็เวลาที่เรานำไปต้มเนี่ยจะได้ไม่หลุดออกมานะคะ เมื่อเราพักเอาไว้จนครบ 10 นาทีแล้ว เราก็จะนำแห้วเนี่ยมาใส่ตะแกรงร่อนค่ะ แล้วก็ร่อนเอาแป้งส่วนเกินเนี่ยออกค่ะ ร่อนเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ พักเขาเอาไว้ เดี๋ยวเราจะเตรียมนำไปต้มกันค่ะ เมื่อเราร่อนเอาแป้งส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาต้มตัวทับทิมกรอบของเรากันค่ะ ตั้งหม้อด้วยไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นเราก็รอจนน้ำเริ่มร้อนๆแบบนี้เนี่ย เราก็ลดไฟลงนิดนึงนะคะ อย่าให้น้ำเดือดจนเกินไป ไม่อย่างนั้นตัวแป้งที่เกาะอยู่กับแห้วเนี่ย เขาจะหลุดออกมาค่ะ ถ้าน้ำเดือดเดือดจัดเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ทับทิมกรอบของเราเนี่ยลงไปต้มได้เลยค่ะ ในระหว่างที่ต้มเนี่ยก็คอยคนเล็กน้อยนะคะ เผื่อว่าเขานอนก้นแล้วก็อาจจะติดกันเป็นแพได้ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าทับทิมกรอบของเราเนี่ยรอบนอกเขาจะเป็นแป้งใสๆแล้วก็ลอยขึ้นมานะคะ ย้ำอีกทีนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับการทำทับทิมกรอบเนี่ยคือ อย่าปล่อยให้น้ำเดือดจัดจนเกินไปนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทับทิมกรอบของเราจะไม่สวยค่ะ เมื่อเขาสุกใสดีแล้ว แล้วลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ เสด็จขึ้นจากน้ำเดือดได้เลยนะคะ แล้วก็รีบนำเขาไปพักเอาไว้ในน้ำเย็นจัดทันทีเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะทำให้ตัวทับทิมกรอบของเราเนี่ยไม่ติดกัน แล้วก็แป้งไม่ยุ่ยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำตัวนมสดกันค่ะ วิธีทำนมสดก็ง่ายมากๆเลย แค่ใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงไปใน หม้อแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเพื่อละลายให้เขาเข้ากันดีนะคะ แล้วก็ตั้งไฟปานกลางค่อนไปทางไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเกินไป ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว นมเนี่ยจะไหม้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันดี แล้วก็น้ำตาลเนี่ยก็ เพื่อนๆสามารถกำหนดอัตราส่วนเองได้เลยนะคะ ให้ชิมรสเอาว่าเป็นรสชาติหวานที่เราพอใจหรือยังค่ะ บางคนก็ใส่เกลือลงไปเพื่อตัดความหวานก็ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ตั้งไฟจนนมกับน้ำตาลเนี่ยละลายเข้ากันดีแล้ว แล้วก็ได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟแล้วก็เตรียมนำตัวนมเนี่ยไปราดลงบนทับทิมกรอบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทับทิมกรอบอัญชันนมสดของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาน้อยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญเราใช้นมสดแทนกะทิก็ทำให้ไม่เลี่ยนแล้วก็ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสวนครัวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเพื่อนๆต้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวเนี่ยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ